สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดีๆ ยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ สิมาเอาหญ้าไปแกงพี่น้อง หญ้าหวานเด้อพี่น้อง บ่แม่นแต่เลี้ยงสัตว์อย่างเดียว คนก็กินได้คือกันพี่น้อง งามงาม เอายอดอ่อนไปแกง นี่เห็นบ่พี่น้อง งามงาม หญ้าหวานอิสราเอลพี่น้อง บัดนี้สิมาปอกกาบออกเด้อบัดพี่น้อง ปอกกาบออกเรียบร้อยแล้วก็เป็นลักษณะนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งหน่ออ้อยล่ะพี่น้อง ใบมันก็เอาไปงัวพี่น้อง บ่ได้ถิ่มพี่น้อง กำลังต้มเด้อพี่น้อง ต้มยอดหญ้าหวานพี่น้อง แกงใส่น้ำยานางแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ แกงหญ้าหวานเด้อพี่น้อง ใส่เห็ดเฟียง เครื่องปรุงกะเอาลงครบเบิดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ยังแต่ผักขากับผักอีตู่ใส่ทีหลังพี่น้อง แกงคือกันกับอันหน่อไม้ล่ะพี่น้อง ใส่น้ำยานางขุ่นๆ หลังจากนั้นก็สิเอาผักขากับผักอีตู่ลงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักขาลงไปบัดพี่น้อง มีแตะๆ จักหน่อย ผักอีตู่ใส่สุดท้าย ใส่ผักอีตู่ลงไป เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ แกงยอดหญ้าหวานพี่น้อง แต่ว่าสิบ่ได้ถ่ายกินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มาบัดพี่น้องมาซิมนำกัน ซิมนำกันเด้อ พี่น้อง พอดีเลยว่ะพี่น้อง แซ่บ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  แซ่บอยู่พี่น้อง หอมผักอีตู่พร้อม คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ไปแล้ว สวัสดีครับ